สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่อีก supergroup กันเนาะหลังจากที่เราได้ผ่าน supergroup ของ Excavata แล้วก็ เอส เอ อาร์ Clade กันมาแล้วนะคะ supergroup ที่สามที่เราจะพูดถึงกันก็คือ supergroup Archaeplastida นะคะะซึ่งเจ้า supergroup นี้เนี่ยนะคะมันก็คือกลุ่มของโพรทิสนะคะที่มีความสามารถในการสังเคราะห์ด้วยแสงได้ แล้วก็มันมีความสัมพันธ์กับบรรพบุรุษของยูคาริโอตที่เราเคยได้คุยกันไปเนาะเพราะว่ามันเป็นกลุ่มของยูคาริโอตเนี่ยแหละที่มันเขมือบเอาไซยาโนแบคทีเรียเข้าไปนั่นเอง แล้วก็ค่อยๆวิวัฒนาการขึ้นมาจากไซยาโนแบคทีเรียกลายมาเป็นพลาสติก มันก็เลยมีความสัมพันธ์กันนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยสำหรับ supergroup นี้เนี่ยนะคะมันยังเป็น supergroup ใหญ่ที่ถือว่าพืชบกเนี่ยก็ถูกจัดอยู่ใน supergroup นี้ด้วย ดังนั้นสิ่งมีชีวิตใน supergroup นี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างมีความสัมพันธ์มีวิวัฒนาการนะคะร่วมกันมากับพืชที่อยู่บนบกนั่นเอง เรามาดู Archaeplastida ตัวอย่างแรกกันนะคะก็คือสาหร่ายสีแดงหรือว่า Red Algae หรืออีกชื่อหนึ่งเราอาจจะเรียกว่า Rhodophyte ก็ได้ คำว่าไฟก็คือต้นพืชเนาะส่วน rhodo มันมาจากคำว่า rhodos ที่แปลว่าสีแดงนั่นเอง สำหรับลักษณะเฉพาะของสาหร่ายสีแดงมีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ อย่างที่หนึ่งก็คือสาหร่ายสีแดงเนี่ยเขาจัดเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหลายเซลล์ ดังนั้นโครงสร้างเขาก็จะมีขนาดใหญ่แล้วก็สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านั่นเองนะคะ อย่างที่สองก็คือสามารถที่จะสังเคราะห์ด้วยแสงได้ เนื่องจากว่ามันจะมีคลอโรฟิลล์ซึ่งคลอโรฟิลล์ที่พบเนี่ยก็จะแตกต่างจากในสาหร่ายสีน้ำตาลและนะคะ ก็จะเป็นคลอโรฟิลล์ A คลอโรฟิลล์ D แล้วก็ไฟโคอีริทริน ซึ่งถ้าหากว่าพูดถึงแหล่งที่เราสามารถพบพวกสาหร่ายสีแดงได้นะคะ ก็มักจะเป็นในพื้นที่เขตร้อนซะมากกว่าเขตอบอุ่นเนาะ อย่างที่เราคุยกันไป ถ้าหากว่าเป็นในสาหร่ายสีน้ำตาลเนี่ยจะพบได้ในพื้นที่เขตอบอุ่นซะมากกว่า ดังนั้นสำหรับพวกสาหร่ายสีแดงเนี่ยก็สามารถที่จะพบได้นะคะในแถบบ้านเราเหมือนกัน สำหรับตัวอย่างที่ยกมาให้ดูเนาะก็จะมีอยู่สองตัวอย่างด้วยกันนะคะ ตัวอย่างแรกเขามีชื่อว่าพอไฟรา ซึ่งเจ้าสาหร่ายพอไฟราเนี่ยถ้าเรามองเผินๆเราอาจจะนึกไม่ออก แต่ถ้าหากว่านึกถึงในครัวนึกถึงแกงจืดสาหร่ายใส่เต้าหู้ใส่หมูสับที่เรากิน หรือว่าสาหร่ายอบกรอบสาหร่ายทอดกรอบพวกนี้เนี่ยมันก็คือสาหร่ายพอไฟรานั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าเรียกแบบเป็นชื่อทั่วๆไปเราจะเรียกเจ้าสาหร่ายพวกนี้ว่าเป็นจีฉ่ายนะคะ หรือว่าเป็นโนริสาหร่ายนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ Gracilaria species สำหรับสาหร่ายชนิดนี้นะคะ เขามีชื่อว่าสาหร่ายผมนาง เพราะว่าเวลาเขาอยู่ใต้น้ำเนี่ย ด้วยลักษณะของ ลำต้นของสาหร่ายเนาะ มันแตกกิ่งแตกแขนง ยาวแล้วก็อยู่ด้วยกันเป็นกอใหญ่ๆ เวลาน้ำพัดไปพัดมามันก็คงดูแบบสลวยเหมือนกับเส้นผมนั่นเอง เขาเลยเรียกว่าสาหร่ายผมนางนะคะ ทีนี้สำหรับประโยชน์ของสาหร่ายผมนางนะคะ เราสามารถที่จะสกัดมาทำวุ้นได้ อ่ะซึ่งวุ้นที่ถูกสกัดออกมาเนี่ยก็คือวุ้นที่ได้จากสาหร่ายเนาะ เราก็จะเห็นนะคะอย่างตามร้านค้าที่เป็นซองขายผงวุ้นเนาะ ซองสีขาวๆ อันนี้ก็คือตัวอย่างของผงวุ้นที่สกัดมาได้จากกราซิลาเลียนะคะ โดยวุ้นที่ได้ออกมาจากผงวุ้นที่สกัดมาจากสาหร่ายเนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างกรอบเนาะ ซึ่งมันจะแตกต่างจากผงวุ้นที่เป็นวุ้นเจลาตินที่สกัดมาจาก ไขกระดูกของสัตว์นะคะ นอกจากนี้วุ้นที่นำมาใช้ประกอบอาหารแล้วเนี่ยมันก็ยังสามารถนำไปใช้ในการทำเป็นวุ้นเพื่อเป็นอาหารสำหรับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อได้เหมือนกัน มาดูสาหร่ายอีกกลุ่มหนึ่งกันบ้างนะคะ ก็คือสาหร่ายสีเขียวนะคะ ถ้าหากว่าพูดถึงในเชิงวิวัฒนาการเนี่ยสาหร่ายสีเขียวมันก็จะมีวิวัฒนาการนะคะ ใกล้เข้าไปอีกกับพืชที่อยู่บนบกนั่นเองเนาะ เนื่องจากว่าลักษณะทั่วไปของเขาเนี่ยเขาจะมีความคล้ายคลึงกับพืชมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นส่วนของผนังเซลล์นะคะ ถ้าหากว่าสาหร่ายชนิดนั้นๆเนี่ยมีผนังเซลล์มันก็จะมีเซลลูโลสเป็นองค์ประกอบหลักของผนังเซลล์ รวมไปถึง รงควัตถุที่สาหร่ายชนิดนั้น รวมไปถึงรงควัตถุที่สาหร่ายสีเขียวมีเนี่ยก็จะเป็นรงควัตถุที่พบในพืช ไม่ว่าจะเป็นคลอโรฟิล A คลอโรฟิล B แล้วก็แคโรทีนอยด์ด้วย สำหรับสาหร่ายสีเขียวนะคะ เราสามารถที่จะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยลงไปได้เป็นสองกลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกเราจะเรียกเขาว่าคลอโรไฟต์ซึ่งเจ้าคลอโรไฟต์นะคะ ก็จะเป็นสาหร่ายส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพบตามแหล่งน้ำ ส่วนใหญ่มักจะเป็นแหล่งน้ำจืด แต่จริงๆในแหล่งน้ำเค็มก็สามารถพบได้เหมือนกันนะคะ โดยลักษณะเด่นของเขาเนี่ยก็จะสามารถสืบพันธุ์ได้ทั้งแบบอาศัยเพศ แล้วก็ไม่อาศัยเพศด้วยการหักเป็นท่อนเป็นต้นหรือว่าเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อเพิ่มจำนวนนะคะ นอกจากนี้แล้วอาหารที่เขาสร้างขึ้นมาจากการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยก็จะอยู่ในรูปของแป้งนั่นเอง ตัวอย่างที่ยกมาให้ดูนะคะ ก็อย่างเช่นอันที่หนึ่งคือ Chlamydomonas อันนี้นะคะ เป็นสาหร่ายเซลล์เดียวนะคะ เขาก็จะมีรงควัตถุเราก็เลยเห็นว่าเขาเป็นเซลล์เดี่ยวๆ เป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะ ต่อมาอีกอันหนึ่ง อันนี้เนี่ยเราก็นำมาใช้ประโยชน์ในการผลิตเป็นอาหารเสริมนะคะ ก็คือสาหร่ายคลอเรลล่า ซึ่งเจ้าคลอเรลล่าเนี่ยถือว่าเป็นสาหร่ายสีเขียวที่มีโปรตีนสูง เขาก็เลยนำมาสกัดนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมทางเลือกหนึ่งเนาะที่สกัดมาจากสาหร่ายนั่นเอง ต่อมาอีกตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างเนี้ยน่าสนใจมากเลยก็คือเจ้า Volvox นะคะ สำหรับเจ้า Volvox ถ้าหากว่าเราดูในรูปนี้เนี่ย การที่เรามองเห็นเขาเป็นลูกบอลลูกบอลแบบนี้มันไม่ใช่ หนึ่งเซลล์ของเขา แต่จริงๆแล้วแต่ละก้อนกลมๆเนี่ยมันประกอบไปด้วยหลายๆเซลล์นะคะ รวมไปถึงโครงสร้างที่เอาไว้ใช้ในการสืบพันธุ์ด้วย Volvox เนี่ยมันมีลักษณะเด่นตรงที่โครงสร้างของเขาเนี่ยมันก็คือสาหร่ายเซลล์เดียวเนี่ยแหละเพียงแต่ว่าเขาอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือที่เรียกว่าโคโลนี ซึ่งลักษณะโคโลนีของเขาถ้าหากว่าแยกร่างออกมานะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ตามรูปที่เราเห็นนะคะ อันนี้ก็คือเซลล์เดี่ยวๆของเขา นักเรียนจะเห็นว่ามันมี eye spot เป็นองค์ประกอบด้วยเนาะ แล้วก็มีส่วนของ flagella ซึ่งช่วยในการเคลื่อนที่ ทีนี้การที่เขาสามารถมาอยู่รวมกันกลายเป็นโคโลนีได้เนี่ยนะคะ แต่ละเซลล์แต่ละเซลล์ที่มันมาอยู่ร่วมกันเนี่ย มันจะมาฝังตัวนะคะ อยู่บน ผนังที่มันสร้างขึ้นมา ซึ่งผนังเซลล์ตรงนี้ที่มันสร้างขึ้นมาเราเรียกว่าเป็น gelatinous cell wall ก็คือลักษณะคล้ายๆกับเยลลี่นั่นแหละ มันก็จะมีเซลล์ของ Volvox เนี่ยฝังกันอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะก้อนของโคโลนีได้แล้วเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่ามันถึงช่วงเวลาหนึ่งมันก็สามารถที่จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้นะคะ ซึ่งสามารถที่จะสืบพันธุ์ได้ทั้งแบบอาศัยเพศแล้วก็ไม่อาศัยเพศนั่นเอง ซึ่งมันจะถูกสร้างออกมาในรูปที่เรียกว่าโกนิเดียมนะคะ ซึ่งจากการที่ครูได้หาข้อมูลมาเนาะ การที่เขาอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนโคโลนีเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นสาหร่ายที่มี eye spot เนาะ ก็คือมันมีโครงสร้างที่เอาไว้ช่วยในการรับแสงเนี่ย ดังนั้นการที่มันมารวมกันเป็นกลุ่มมันก็อาจจะทำให้มันเนี่ยสามารถที่จะ ไปหาแหล่งที่มีแสงแล้วก็ทำให้มันสามารถสร้างอาหารได้มากขึ้นนั่นเอง อารมณ์แบบรวมกันเราอยู่ประมาณนี้เนาะ มันก็เลยมีวิวัฒนาการมีการมารวมกลุ่มกันแตกต่างจากสาหร่ายเซลล์เดียวชนิดอื่นๆต่อไปอีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้จะพบได้ตามแหล่งน้ำจืดนะคะ สามารถพบได้ทางภาคเหนือหรือว่าทางภาคอีสานของบ้านเราเนี่ยแหละ ก็คือเจ้าสาหร่ายสไปโรไจรา ถ้าหากว่าเอามาขยายใต้กล้องจุลทรรศน์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ รูปนี้เลย สไปโรไจรา สไปโรไจราก็จะมีชื่อเรียกท้องถิ่นแตกต่างกันนะคะ อาจจะเรียกว่าเทาน้ำหรือเรียกว่าไก่ก็ได้นะคะ โดยลักษณะเซลล์ของสไปโรไจราเนี่ยเขาจะประกอบด้วยเซลล์หลายๆเซลล์นะคะ มาต่อกันเป็นสาย แล้วก็อันนี้ถ้าสังเกตเนาะ มันก็จะมีขอบเขตของแต่ละเซลล์อยู่นะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยลักษณะพิเศษของเขานักเรียนจะเห็นว่าส่วนที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยก็คือคลอโรพลาสต์นั่นเอง ซึ่งคลอโรพลาสต์ในสาหร่ายสไปโรไจราเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นแผ่นบิดเกลียวนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของสาหร่ายชนิดนี้ ก็จบไปสำหรับตัวอย่างของคลอโรไฟต์นะคะ ทีนี้เรามาดูสาหร่ายสีเขียวกลุ่มที่สองกันบ้างก็คือแคโรไฟต์ สำหรับเจ้าแคโรไฟต์เนี่ยก็ยังคงเป็นสาหร่ายสีเขียวอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงในเชิงวิวัฒนาการเนี่ยเขาจะมีความใกล้เคียงกับพืชบกมากที่สุด แล้วก็เป็นสาหร่ายที่มีหลายเซลล์ด้วยนะคะ สำหรับ แหล่งที่อยู่ของสาหร่ายไฟเนี่ยมันคือในน้ำเนาะ แต่เดี๋ยวเราก็จะไปคุยกันต่อว่าจากการที่มันอยู่ในน้ำเนี่ยมันสามารถที่จะวิวัฒนาการขึ้นไปบนบกได้อย่างไร แล้วมันมีร่องรอยมีหลักฐานอะไรให้เราสังเกตได้บ้างว่าเจ้าสาหร่ายไฟเนี่ยมันถึงมีความสัมพันธ์มีวิวัฒนาการที่ใกล้ชิดกับพืชบกเป็นอย่างมากนะคะ โอเค ก็ผ่านไปอีกหนึ่ง supergroup เนาะก็คือ Archaeplastida ในที่สุดเราก็ได้เดินทางมาถึง supergroup สุดท้ายนะคะ ก็คือ supergroup Unikonta นั่นเอง ครูตีเส้นเบี้ยวอีกแล้ว สำหรับสมาชิกนะคะใน supergroup Unikonta ที่ยกตัวอย่างมาให้เนาะก็จะมีอยู่ทั้งหมดสองกลุ่มย่อยด้วยกัน เรามาดูรายละเอียดกันเลย สำหรับกลุ่มแรกนะคะมีชื่อว่า slime mold หรือก็คือเจ้าราเมือกนั่นเอง อีกชื่อหนึ่งอาจจะเรียกว่าไมซีโทซัวก็ได้ สำหรับเจ้าราเมือกเนี่ยชื่อของมันมีคำว่าราเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็มีคำว่าเมือกด้วย แสดงว่าลักษณะรูปร่างของเขาเนี่ยมันก็จะค่อนข้างหยุยๆนะคะ ดังนั้นเจ้าราเมือกเนี่ยเราสามารถที่จะพบเขาได้ทั่วไปตามบริเวณที่มันเป็นที่ที่ชื้นแฉะเนาะ อย่างเช่นตามพื้นป่านะคะ หรือว่าตามบริเวณที่มีเศษซากของขอนไม้เศษใบไม้ต่างๆซึ่งเจ้าสไลม์โมเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่สำคัญอีกกลุ่มหนึ่งเลยแหละนะคะ มีหน้าที่เสมือนกับกลุ่มของฟังจายเลย นั่นก็คือมีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้ย่อยสลายให้กับระบบนิเวศนะคะ ทีนี้เนี่ยลักษณะสำคัญของเจ้าสไลม์โมนะคะที่เราพบได้ มันก็จะมีช่วงชีวิตแบ่งได้เป็นสองระยะนะคะ โดยระยะที่หนึ่งเนี่ยเราจะเรียกเขาว่าเป็นระยะของพลาสโมเดียม ซึ่งลักษณะเด่นของระยะพลาสโมเดียมเนี่ยเซลล์ของเขาจะมีลักษณะที่คล้ายกับอะมีบา ทำไมถึงบอกว่าคล้ายอะมีบาอ่ะถ้านักเรียนนึกถึงอะมีบาเนาะลักษณะที่มันคล้ายคลึงกันเนี่ยก็คือคล้ายกันในแง่ของ ลักษณะการเคลื่อนที่ เนื่องจากว่าเซลล์ที่มีลักษณะคล้ายกับอะมีบาเนี่ยนะคะ เขาก็จะใช้ส่วนที่เรียกว่าเท้าเทียมในการเคลื่อนที่ นอกจากจะใช้เท้าเทียมเคลื่อนที่แล้วเนี่ย มันยังใช้เท้าเทียมในการกินอาหารด้วยเนาะ ก็คือเขมือบอาหารเข้าไปนั่นเองที่เราเรียกว่าฟาโกไซโทซิส อันนี้คือระยะชีวิตแรก แต่อีกระยะชีวิตหนึ่งของเขา นอกเหนือจากการที่เป็นอะมีบากระดึบกระดึบคืบคลานไปแล้วเนี่ย เขาสามารถที่จะมีการรวมกลุ่มนะคะ แล้วก็สร้างโครงสร้างที่เรียกว่า fruiting body ขึ้นมา ซึ่ง fruiting body เนี่ยมันเป็นโครงสร้างที่พบเฉพาะในพวกฟังจาย แต่ว่าสามารถที่จะพบได้ในราเมือกด้วย ดังนั้นก็เลยอาจกล่าวได้ว่าไอ้เจ้าสไลโมเนี่ยมันคือกลุ่มของโพรทิสที่ดำรงชีวิตคล้ายกับรานั่นเองในการแบ่งประเภทของเจ้าราเมือกเนี่ยเราสามารถที่จะพบเขาได้สองลักษณะด้วยกัน มาเริ่มกันที่กลุ่มแรกก่อน กลุ่มที่หนึ่งเราจะเรียกเขาว่า cellular slime mold ซึ่งลักษณะเฉพาะของ cellular slime mold ก็คือในการใช้ชีวิตปกติทั่วไปของเขาเนี่ยเขาจะอยู่กันเป็นเซลล์เดี่ยวๆ อยู่กันอย่างอิสระต่างคนต่างออกหากินกันไป โดยตัวอย่างของ cellular slime mold ที่พบได้มีชื่อว่า Dictyostelium discoideum นะคะ ซึ่งก็คือในรูปนี้ เรามาดูกันว่าวงจรชีวิตของเจ้า cellular slime mold เนี่ยมันมีลักษณะของอะมีบาแล้วก็ fruiting body ในช่วงใดบ้างนะ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกก่อนที่เราคุยกันไปเมื่อกี้อ่ะเราเริ่มจากระยะทั่วๆไปของเขาก่อน เจ้า cellular slime mold เนี่ยมันจะใช้ชีวิตกันเป็นเซลล์เดี่ยวๆอย่างที่บอกใช่ไหมคะอ่ะครูจะขอเรียกว่าเป็นเซลล์อะมีบาละกันเนาะ ทีนี้เนี่ยเจ้าเซลล์อะมีบาเนี่ยมันสามารถที่จะ สืบพันธุ์นะคะได้แบบอาศัยเพศ โดยถ้าหากว่ามันมีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนี่ยมันก็จะต้องอาศัยเซลล์สองเซลล์เนาะมาปฏิสนธิร่วมกัน แล้วมันก็จะเกิดเป็นระยะที่เรียกว่าไซโกตขึ้นมา ซึ่งไซโกตที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเนาะมันก็เลยทำให้ได้ลูกหลานของอะมีบาเป็นเซลล์เดี่ยวๆเต็มไปหมดอ่ะแล้วต่างเซลล์ก็เติบโตแล้วก็ใช้ชีวิตตามลำพังกันไปของมันเนาะต่างเซลล์ต่างอยู่ แต่ทีนี้เนี่ย เมื่อเจ้าอะมีบาเนี่ยมันเจริญเติบโตเต็มที่และ และถ้าหากว่ามันมาเจอกับสภาวะสภาวะหนึ่งที่อาหารเริ่มขาดแคลน ฉันจะอยู่ตัวเดียวไม่ได้และไม่อย่างนั้นฉันจะต้องอดตายแน่ๆเลย มันก็จะมีการสร้างสารเคมีนะคะ เอาไว้เรียกผองเพื่อนของมันให้มันมารวมกลุ่มกันนะกลายเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้ ซึ่งถ้าหากว่าส่องผ่านใต้กล้องจุลทรรศน์ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ดูแบบเหมือนกับเป็นก้อนเมือกๆเนาะคล้ายๆตัวทากยังไงก็ไม่รู้นะคะ เมื่อเขามารวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเขาก็สามารถที่จะคืบคลานกระดึบกระดึบกันไปได้นั่นแหละ แล้วก็มีการฟอร์ม ซึ่งก็จะฟอร์มขึ้นมาเข้าสู่อีกระยะหนึ่งก็คือการสร้าง fruiting body นั่นเอง ซึ่งการสร้าง fruiting body ของเขาถ้านักเรียนสังเกตนะคะ เขาก็จะมีการตั้งฐานแล้วก็ค่อยๆก่อยอดขึ้นมาเนาะ แล้วตรงปลายสุดเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับกระเปาะเป็นติ่งเป็นหัวขึ้นมา โดยโครงสร้างของ fruiting body ตรงนี้เนี่ย ตรงฐานที่เจ้าอะมีบามันค่อยๆเกาะตัวขึ้นมาเนี่ย มันก็จะค่อยๆแห้งไปนะคะ แต่ว่ามันก็ทำให้ โครงสร้างนี้เนี่ยตั้งขึ้นอยู่ได้เนาะ ส่วนตรงบริเวณกระเปาะด้านบนตรงนี้เนี่ยมันก็คือเจ้าอะมีบาเนี่ยแหละที่มันค่อยๆคืบคลานกระดึบกระดึบกันขึ้นมา พอมันฟอร์มอยู่ในรูปของกระเปาะแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็จะค่อยๆนะคะ พัฒนาตัวเองให้มาอยู่ในรูปของสปอร์ขึ้น ซึ่งสปอร์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเป็นเหมือนกับเป็นเกราะนั่นแหละเนาะแล้วก็รอเวลา เมื่อสปอร์เจริญเติบโตเต็มที่เกราะหรือเปลือกที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็จะ เจริญเติบโตออกมา แล้วก็กลายเป็นเจ้าอะมีบาอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นกลุ่มของ slime mold อีกประเภทหนึ่งนะคะ เราเรียกเขาว่า Plasmodial slime mold เจ้า Plasmodial slime mold เนี่ยนะคะเขาจะมีลักษณะของการดำรงชีวิตที่อยู่ร่วมกันเป็นก้อนขนาดใหญ่ โดยระยะนั้นเนี่ยเราเรียกว่าระยะ Plasmodium ซึ่งในระยะ Plasmodium เนี่ยมันจะเป็นกลุ่มก้อนของราเมือกที่มีขนาดใหญ่มากแล้วข้างในก็จะมีนิวเคลียสอยู่หลายอันเต็มไปหมด แล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ด้วย ทีนี้เรามาดูวงจรชีวิตของเจ้า Plasmodial กันบ้างนะคะ ว่ามันแตกต่างจาก cellular slime mold ยังไง มาเริ่มกันที่ วงจักรส่วนนี้กันก่อนเนาะเริ่มจาก ระยะที่มันเป็น feeding plasmodial ก่อนเนาะก็คืออยู่กันเป็นก้อนๆ แล้วก็สามารถที่จะกระดึบคลืบคลานกันไปได้นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าสังเกตจากรูปเนาะมันก็คือหน้าตาของราเมือกที่มีลักษณะแบบนี้ นักเรียนอาจจะเคยพบเห็นได้ตามป่าเนาะถ้าหากว่าใครเคยมีโอกาสได้เดินตามป่าที่ค่อนข้างชื้นค่อนข้างแฉะ ทีนี้เนี่ยไอ้เจ้า Plasmodial นะคะ อย่างที่บอกลักษณะใกล้เคียงกันเลย การที่มันจะสร้าง fruiting body ขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะกำลังเผชิญอยู่กับสภาพแวดล้อมที่มันไม่เหมาะสมเนาะ มันจะอดตายและฉันต้องหาทางดำรงเผ่าพันธุ์ให้ได้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ เจ้า Plasmodium เนี่ยมันก็จะค่อยๆ ฟอร์มตัวขึ้นมานะคะทำตัวมีลักษณะเป็นร่างแหก่อนเนาะแล้วก็ค่อยๆ สร้าง fruiting body ขึ้นมา ซึ่ง fruiting body ที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ยลักษณะก็จะคล้ายๆกันเนาะก็คือมีส่วนกระเปาะด้านบน แล้วก็มีส่วนก้านเอาไว้ยึดเกาะกับพื้นที่ที่มันจะอยู่นะคะ ซึ่งกระเปาะที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ยเราจะเรียกว่าสปอแรงเจียมซึ่งสปอแรงเจียมเนี่ยมันก็จะบรรจุสปอร์แต่ละสปอร์เอาไว้เต็มไปหมดนะคะ แล้วก็รอเวลาเนาะให้สปอร์เนี่ยมันเจริญเติบโตเต็มที่ พอสปอร์มันเจริญเติบโตเต็มที่ปุ๊บเขาก็จะสร้างเซลล์ขึ้นมา ซึ่งเซลล์ชนิดนี้เนี่ยมันจะเป็นเซลล์ที่ เอาไว้ใช้ในการสืบพันธุ์นั่นแหละนะคะ อันนี้คือลักษณะเด่นของเจ้าพลาสโมเดียมเนาะนอกจากการที่ในการอยู่อาศัยทั่วๆไปมันจะมีอยู่หลายนิวเคลียสแล้ว แต่ว่าพอมันจะสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนี่ย เซลล์สืบพันธุ์ของเขาสามารถที่จะสร้างได้สองแบบด้วยกัน สลับกันไปสลับกันมาก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าณตอนนั้นเนี่ยมันจะสร้างขึ้นมาเป็นแบบไหน ก็คืออาจจะอยู่ในรูปของ amoeboid cell หรืออาจจะอยู่ในรูปของ flagellate cell ก็ได้ ซึ่งทั้งสองเซลล์มันก็ต่างก็เคลื่อนที่ด้วยกันได้ทั้งคู่ใช่ปะเพียงแต่ว่ามันใช้โครงสร้างในการเคลื่อนที่แตกต่างกัน ทีนี้เนี่ยแต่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 กันความสับสนนิดนึงเนาะการที่มันจะเป็น flagellate cell หรือ Amoeboid cell เนี่ยเวลาที่มันจะผสมกันมันไม่ใช่ว่า flagellate จะมาผสมกับอะมีบาไม่ใช่เนาะมันจะต้องเป็นเซลล์ที่มีหน้าตาเหมือนกันมันถึงจะผสมกันได้ ดังนั้นเมื่อมันผสมกันได้ปุ๊บสุดท้ายนะคะมันก็จะมารวมร่างกันกลายมาเป็นไซโกตอีกครั้งหนึ่ง แล้วไอ้เจ้าไซโกตตรงนี้เนี่ยมันก็จะพัฒนากลายมาเป็น feeding plasmodium ก็คืออยู่ในรูปที่มันใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้งแล้วก็ในหนึ่งร่างของเขาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยหลายๆนิวเคลียสนั่นเองเรามาดูตัวอย่างของ plasmodial slime mold กันบ้างนะคะตัวอย่างที่ยกมาให้มีสองตัวอย่างด้วยกันรูปอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เนาะอ่ะอย่างอันนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีปุยๆขาวๆหรือออกดำๆเกาะอยู่ตามปลายใบหญ้านะคะ ที่เราเห็นเป็นปุยขาวๆตรงนี้เป็นฝีมือของเจ้า Plasmodial slime mold ชนิดหนึ่งนะคะที่มีชื่อว่าไฟซารัม ซึ่งเจ้าไฟซารัมเนี่ยมันสามารถที่จะก่อให้เกิดโรคยืนต้นตายกับพืชได้ ส่วนอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะอันนี้รูปร่างหน้าตาเขาดูน่าสนใจเนาะ เจ้าตัวนี้นะคะมีประโยชน์กับพืชเนาะมีประโยชน์กับซากอินทรีย์ที่กำลังจะย่อยสลายก็คือเจ้าสเตโมนิติส มันสามารถที่จะทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลายให้กับระบบนิเวศได้นั่นเอง ก็จบไปนะคะสำหรับตัวอย่างแรกใน supergroup Unikonta ก็คือเจ้าพวก slime mold นั่นเองนักเรียนอาจจะเอามาเติมลงในบรรทัดนี้ก็ได้นะคะครูเว้นที่เอาไว้ให้ ทีนี้เรามาดูสมาชิกอีกตัวหนึ่งกันบ้างใกล้จบแล้วเนาะก็คือนอกเหนือจากกลุ่มของราเมือกแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งเราเรียกเขาว่าไรโซโพดา สำหรับเจ้าไรโซโพดานะคะลักษณะที่โดดเด่นของเขาเขาจะมีเท้าเทียมเอาไว้ใช้ในการเคลื่อนที่แล้วก็ เอาไว้ใช้ในการกินอาหาร ซึ่งตัวอย่างที่ยกมาให้นะคะก็จะมีอยู่สอง ชนิดด้วยกันเริ่มจากกลุ่มแรกก่อนก็คืออะมีบานักเรียนก็จะคุ้นเคยกันดีเนาะได้ยินกันบ่อยๆนะคะเจ้าอะมีบาเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะที่สามารถพบได้ทั่วไปตามแหล่งน้ำที่เป็นแหล่งน้ำเน่าเสียนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าลงลักษณะเฉพาะของเขาไปอีกนิดนึงเนาะการกินอาหารของอะมีบาเนี่ยมันก็จะกินอาหารที่มีขนาดเล็กกว่าโดยอาศัยการเขมือบซึ่ง การเขมือบของมันเนี่ยรวมไปถึงการเคลื่อนที่เนี่ยมันก็จะใช้ pseudopodium แต่ว่าเป็น pseudopodium ที่มีชื่อเฉพาะว่า lobopodium ก็คือมีลักษณะทู่นั่นเอง นะคะ อย่างที่นักเรียนเห็นในภาพเนาะ มันก็จะเป็นโลบๆทู่ๆแบบนี้ ซึ่งถ้าตัวอย่างเราระบุไปถึงระดับของ genus เลยก็จะเป็นโปรทิสใน genus อะมีบานั่นเอง ชื่อเดียวกัน มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งขออภัยเติมลงไปด้วยนะคะ ตกตัว A ไป เจ้าตัวนี้มีชื่อว่า Entamoeba นะคะ เจ้า Entamoeba เนี่ยเป็นไดโซโพดาอีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นพวกปรสิตแล้วก็ก่อให้เกิดโรคนะคะ ตัวอย่างเช่นโรค บิดมีตัว ซึ่งเกิดจากเอนทามีบาที่มีชื่อว่า Entamoeba histolytica ลักษณะอาการของโรคบิดมีตัวนะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการท้องร่วงอย่างรุนแรง แล้วก็มีการถ่ายออกมา มีอุจจาระ แล้วก็มีมูกเลือดปะปนนะคะ รวมไปถึงทำให้เกิดอาการ คลื่นไส้วิงเวียนนะคะ แล้วก็มีการอาเจียนรวมไปถึงมีไข้ร่วมด้วยเนาะ แล้วก็มีการสูญเสียน้ำนั่นแหละ แต่จริงๆแล้วเนี่ยระดับความรุนแรงของโรคเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ระดับที่สามารถที่จะหายเองได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าบางคนอาจจะภูมิคุ้มกันไม่ดีพอเนาะ มันก็อาจจะทำให้เกิดอาการที่รุนแรงได้ แต่ถือว่าเป็นอาการที่พบได้ค่อนข้างน้อยมากเนาะ ก็คือตัวเชื้อเนี่ยมันอาจจะหลุดเข้าไปในกระแสเลือดนะคะ แล้วก็เข้าไปทำอันตรายให้กับเนื้อเยื่อ อาจจะทำให้เกิดฝีนะคะ ตามอวัยวะต่างๆ เช่นที่ตับหรือที่ปอดเนาะ ซึ่งก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ แต่อย่างที่บอกก็คือมันเป็นกรณีที่พบได้น้อยมาก เพิ่มเติมให้อีกนิดนึง นักเรียนอาจจะเคยได้ยินโรคบิดอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือโรคบิดไม่มีตัว ถ้าหากว่าเป็นโรคบิดไม่มีตัวเนี่ยจะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ ที่มีชื่อว่าชิเกลล่า โดยลักษณะอาการเนี่ยก็จะคล้ายๆกับโรคบิดมีตัวนั่นแหละนะคะ ถ้าหากว่าเราถ่ายท้องออกไปเนี่ยเชื้อมันก็จะสามารถลดปริมาณลงได้เนาะ แล้วก็สามารถหายได้เอง แต่ทั้งเนี้ยในระหว่างที่เรามีอาการท้องเสียเนาะ ก็คือต้องระมัดระวังในเรื่องของการสูญเสียน้ำ แล้วก็สูญเสียแร่ธาตุนะคะ ซึ่งมันก็จะเสี่ยงต่ออาการช็อกได้เนาะ ถ้าหากว่าเป็นอย่างในเด็กเล็กๆ หรือว่าผู้ที่มีร่างกายไม่แข็งแรงนะคะ อ่าโอเคก็จบแล้วนะคะสำหรับความหลากหลายของอาณาจักรโพรทิสตาเนาะก็เราได้เรียนรู้กันไปถึงสี่ supergroup ด้วยกัน ก็อย่าลืมไปทบทวนด้วยนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ